สวัสดีเจ้าในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้าก็วันนี้เฟิร์นมาอยู่ที่อยู่กลางทุ่งนานะเจ้า ก็พอดีมาเอารถเนาะ เนี่ยเฟิร์นก็เลยแวะกลางทุ่งนานะเจ้า เฟิร์นจะให้พอ กลางทุ่งนาเป็นวิวธรรมชาตินะเจ้า เนี่ย หันกระเจ้าหันควายก็ เป็นอนุสรณ์อนุรักษ์นะเจ้า ทุ่งนาที่นี่ตอนแรงเนี่ยฝนมันจะตกนะเจ้าพอดีเฟิร์นมาเอารถเนาะ ก็ยังว่าล่ะมาถึงบ่ใจเอาปุ๊บได้ ก็ต้องรออยู่ ทางเส้นพุ่นก็จะไปเชียงคำนะเจ้า ตรงนั้นก็จะเป็นโรงงานเนาะโรงงาน ตรงนี้เดี๋ยวเฟิร์นแวะนี่ อืม ตรงนี้จะเป็นศูนย์ ศูนย์อนุรักษ์ เจ้า เป็นศูนย์อนุรักษ์เนาะ อนุรักษ์ ตรงนั้นก็จะเป็นห้วยข้าวกำนะเจ้า ก็เฟิร์นเดินมานี่เนาะ นี่ก็สีแรงๆเนาะมันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนน้อยหนึ่งนะเจ้า พอดี มาธุระธุรังก็เลยหันอันอนุสรณ์นี่กับทุ่งนา ก็ติดอยู่นะมันเป็นวิวทุ่งนาเจ้า เฟิร์นก็จะพาพอเนาะ นะเจ้า ก็พอแรงๆมาก็เหมาะเหมาะนะนี่ นี่เฟิร์นมา เดินพามาดูเนาะตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ อนุรักษ์ กตัญญู เจ้า กันนาตรงนี้จะเป็นนาหว่านนะเจ้า จะเป็นนาหว่าน เนี่ยเขาก็จะว่านเข้ากันนะเจ้า ว่านเข้า ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสรณ์ของ ของเกษตรนะเจ้าเนี่ย ตรงนี้ก็จะเกษตรจะครอบคลุมหมดเลยเนี่ยนะ ตรงนี้จะเป็นอนุสรณ์ของควาย นี่ ชาวบ้านก็ช่วยกันเนาะ เจ้า นานี่เขากับผึ่งวาน ชาวบ้านของคนที่เนี้ยเขามาวานนะนี่เขามาทำใหม่นะเจ้าเขามาแปลงใหม่นะ เฟิร์นก็จะพาดูเนาะ เป็นอนุสรณ์ เนี่ยเจ้า เหมาะเหมาะ วันนี้เฟิร์น พาชมทุ่งนา กับบรรยากาศฝนครึ้มแล้วจะตกให้เหมาะฝน ฝนก็เพิ่งหายตกนะเจ้า วิวธรรมชาติ เฟิร์นเป็นคนธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติอยู่กับกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยเจ้า ก็คนที่อยากให้หันหน้าเฟิร์นก็ มีอยู่เนาะคลิปเก่าๆลงไปดูด้วยเจ้า เฟิร์นก็อยู่ฮะนะ เนี่ยเจ้าอันนั้นก็จะเป็นถนน วันนี้เฟิร์นก็พามาดู ควายหรือกระบือเนาะ เนี่ย เขาจะทำเป็นอนุสรณ์เขาไว้เลยนะเจ้าเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสวนของเกษตรนะเจ้า เป็นแนวทางของเกษตรกร นะเจ้า เหมาะขนาด ทิวทุ่งไร่ทุ่งนา ก็เขาก็ต่อเติมเสริมแต่งเนาะก็ บ้านเขาอย่างเงี้ยบ้านนอก อากาศบ้านนอกมันบริสุทธิ์อยู่แล้ว พื้นที่เฉพาะตรงนี้กับ เป็นงานเนาะ เฉพาะตรงที่ อยู่ ควายเนี่ยนะ ที่ควายอยู่เนี่ย นอกนั้นก็จะเป็นทุ่งนาเหมาะเหมาะ วิวทุ่งนาวิวแมลงธรรมชาติสุดๆเฟิร์นชอบมาก ฝนก็จะตกแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเฟิร์นก็จะพลิกบ้านละ เนี่ยเฟิร์นจะเอามามาให้ดูเนาะ ว่าตอนนี้มันเป็นฤดูทำนามันเป็นหน้าฝน เนี่ยเจ้าก็ตรงนั้นก็จะเป็น โรงงานนะเจ้าโรงงาน ก็บ่ไก่ต่อไก่อันนั้นเขาก็ มาทำใหม่นั่นนะเขาก็จะมาปลูกใหม่ ก็คนทีเนี้ย เขาก็มาเสริมเนาะ มันก็จะเป็นเกษตรใหม่เกิดขึ้นใหม่นะเดี๋ยวเฟิร์นก็จะไปถ่ายให้พอ ตรงนี้จะเป็นแนวเกษตรทางอำเภอจุนนะเจ้า ก็ สถานที่ข้างนอกเนาะ เฟิร์นก็เลยเอามาให้พอ นะเจ้า อืม เหมาะขนาด เนี่ยเจ้า วิวก็งามงาม รถก็ดี ตรงนี้มัน ใกล้กับ ใกล้กับอำเภอนะเจ้า เฟิร์นมาทำทำงานกับผ่านเนี่ย มันเป็นเกษตรของเกษตร เจ้า เป็นอนุสรณ์ของเกษตร ทางล้านนานะเจ้า จะเป็นควายตัวแรก ของอำเภอจุน จะเป็นอนุสรณ์ ว่าแต่ก่อนมา เขาได้ใจควาย ไถนา เนี่ยควายนานะเจ้า อนุสรณ์ ของควายนา อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะเจ้า เนี่ย จะเป็นของเกษตร เนี่ยนะเจ้า ท้องฟ้าก็งดงาม บวกกับฝนครึ้ม บวกกับควาย <laughs> งดงามขนาดนะเจ้า จะเป็นอนุสรณ์เนาะ อนุสรณ์แต่เก่าแต่แก่นะเจ้า คลิปนี้กับเฟิร์นขอจบตัวอีนะเจ้า ขอบคุณเจ้าที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยา จะได้จะได้กะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวเฟิร์นสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า